ไหนๆก็พูดเรื่องลมแล้วนะคะ หมออธิบายเรื่องความดันสูงให้นิดนึงนะคะนะเราเห็นหลอดเลือดตรงนี้ไหมคะ ปกติหลอดเลือดมันควรจะเป็นแบบนี้นะคะนะก็คือเลือดไหลเวียนได้ดีแบบนี้นะคะ นะแต่ถ้าความดันสูงนะคะ ข้างในหลอดเลือดนะคะ มันก็จะแคบลงนะคะ พอข้างในหลอดเลือดมันแคบลงใช่ไหมคะ มันก็ทำให้หัวใจมันต้องปั๊มแรงขึ้นนะคะ พอหัวใจปั๊มแรงขึ้นนะคะ มันก็เลยวัดความดันได้สูงขึ้นนะคะ มีในกรณีนะคะในทางลมเหมือนกันนะคะ บางคนความดันสองข้างไม่เท่ากันนะคะ ลองสังเกตดูว่าเราความดันสองข้างเท่ากันไหมนะคะ ถ้าความดันสองข้างเท่ากันถือว่าดีนะคะ ความดันตัวบนกับความดันตัวล่างอ่ะบางทีมันบอกความหมายอะไรด้วยนะคะการวัดความดันนะคะ พอเราเอาเครื่องวัดความดันวัดใช่ไหมคะนะเราจะอ่านค่ายังไงนะคะ มันจะมีค่าความดันตัวบนที่เลขเยอะๆนะคะ การวัดความดันนะคะนะการวัดความดันนะคะ เครื่องวัดความดันมันจะมีสามค่านะคะ ค่าที่หนึ่งนะคะคือความดันตัวบนนะคะ ค่าความดันตัวบนนะคะ ก็คือเป็นค่าที่ตอนหัวใจบีบตัวนะคะ ค่ามันก็เลยสูงนะคะ กว่าตัวอื่นเขาเลยนะคะนะความดันตัวบนนะคะ ถ้ามันสูงขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ บางทีเราแบบทำกิจกรรมที่แบบต้องเดินใช่ไหมคะ แล้วมาถึงนั่งวัดเลยอย่างเงี้ย ความดันตัวบนก็จะสูงได้นะคะ ถ้าเรานั่งไปสักพักนิ่งๆสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ ความดันตัวบนก็จะลงได้นะคะ สองนะคะ มาจากการตื่นเต้นตกใจก็ได้นะคะ บางทีเราไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะทำไมวัดแล้วสูงกว่าวัดที่บ้านแบบนี้นะคะ บางทีเราอาจจะตื่นเต้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะสามนะคะ ถ้าเรากั้นปัสสาวะนะคะณตอนนั้นแล้วเราวัดเลยนะคะ ความดันก็จะสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ปัสสาวะก่อนวัดความดันนะคะนะแล้วก็นั่งนิ่งๆก่อนวัดความดันนะคะ อันนี้เป็นความดันตัวบนนะคะ นะมันขึ้นลงไปตามสภาวะนะคะ ไม่ต้องตกใจกับเขานะ ความดันตัวที่สองนะคะ ความดันตัวล่างนะคะ เป็นการที่วัดค่าความดันตอนที่หัวใจคลายตัวนะคะ ความดันตัวล่างนะคะ ก็มีความสำคัญเช่นกันนะ ก็เลยไม่ได้บอกหมอนะคะ ว่าตัวล่างเนี่ยมันค่าเท่าไหร่นะคะ ทีเนี้ยความดันตัวล่างอะค่ะ หมอแนะนำนิดนึงนะคะ ไม่ควรจะสูงกว่า เก้าสิบ นะคะ ถ้าความดันตัวล่างสูงกว่า เก้าสิบ มันเริ่มบ่งบอกความเสี่ยงในทางการแพทย์แผนโบราณแล้วนะคะ ภาวะหลอดเลือดที่มีไขมันในหลอดเลือดแบบนี้แล้วนะคะนะไม่ควรเกิน เก้าสิบ นะคะ ตัวที่สามนะก็คือการวัดชีพจรนะคะ การวัดชีพจรมันบอกอะไรได้บ้างคะ มันบอกจังหวะการเต้นของหัวใจนะคะ ว่าหัวใจเต้น ประมาณกี่ครั้งนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นการวัดความดันมีสามตัวนะคะ แต่อันเนี้ยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์มันวัดได้แค่นี้นะคะนะหรือว่า อาจจะเจาะเลือดมาดูค่าเลือดนะคะ อันนั้นก็จะบอกค่าไขมัน ค่าน้ำตาล ค่าตับ ค่าไตแบบนี้นะคะ อันนั้นก็บอกได้ส่วนหนึ่งนะคะ แต่มันมีในทางแผนโบราณนะคะ ที่ตรวจนะทางธาตุลมกับตรวจทางธาตุไฟนะคะ ที่อุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะ บางทียังช้ากว่าธรรมชาตินะคะนะตรวจอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมคะ ที่หมอบอกไปใช่ไหมคะ ว่าให้ดูหลอดเลือดใต้ลิ้น นะว่าหลอดเลือดใต้ลิ้นดำหรือเปล่านะคะ ถ้าดำแล้วเรามีอาการมึนงงนะคะ ก็แสดงว่าให้ดูอาการเป็นหลักนะคะนะมันเริ่มเตือนแล้วนะคะ ว่าเลือดเราน่ะมาเลี้ยงหัวได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงคะ ยาหอมใช่ไหมคะ ยาลมนะคะ ช่วยปฐมพยาบาลได้นะคะนะ ทานเป็นประจำได้นะคะ หรือทานเวลามีอาการก็ได้นะคะ คนสมัยโบราณนะคะ เวลาเป็นลมหมดสติไปนะคะ หรือมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือให้สัญญาณชีพมันกลับมานะคะนะต้องปั๊มหัวใจต้องนั่นนี่นู่นสมัยนั้นยังไม่มีแบบนี้นะคะ เราใช้ยาหอมนะคะ เราใช้ยาหอมตำรับต่างๆนะคะ ในการรักษาทางลมนะคะ เช่น ยาหอมบำรุงหัวใจ ยาหอมบำรุงประสาทแบบนี้นะคะ เรามีตำรับยาหอมเป็นพันตำรับเลยนะคะ ใช้มาหลายร้อยหลายพันปีแล้วนะคะนะที่บันทึกได้ก็คือหลายร้อยปีแล้วนะคะ เอามานะคะ เป็นผงนะคะ แล้วก็ป้ายใต้ลิ้นนะคะ ให้กินนะคะ เพราะว่าหลอดเลือดใต้ลิ้นนะคะ เป็นหลอดเลือดที่ตรงกับหัวใจนะคะ มันก็ซึมเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ปั๊มหัวใจขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นการรักษาในทางแผนโบราณนะคะ หรือว่าคนที่สูงอายุนะคะ กลางคืนเวลานอนนะคะ มันจะมีเสลดอยู่ที่คอนะคะ พันที่คอทำให้เขาคลาขากใช่ไหมคะ เขาจะแบบหายใจลำบากหายใจไม่สะดวกนะคะนะ เราก็จะใช้ยาหอมเนี่ยแหละค่ะนะขับเสลดหางวัวออกนะคะ ขับเสลดหางวัวออกทำให้หายใจได้คล่องมากขึ้นนะคะ สมัยนี้ทำยังไงคะ ใช้เครื่องดูดเสมหะออกมาใช่ไหมคะ แต่สมัยก่อนนะคะ เราใช้ยาหอมนะคะ กวาดเสลดหางหางวัวออกมานะคะทำให้เขาหายใจได้ดีนะคะ เราสังเกตไหมคะทำไมคนชอบเสียชีวิตช่วง วันพระนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าผ่านวันพระไปได้รอด หมายความว่ายังไงคะ เพราะว่าเวลาการรักษาแผนโบราณนะคะ เราดูข้างขึ้นข้างแรมนะคะนะช่วงวันพระจะเป็นช่วงที่วันข้างขึ้นหรือข้างแรมสุดนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีผลกับน้ำในตัวมีผลกับลมนะคะนะอันนี้หมอพูดเป็นความรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวไว้ทำคลิปต่อไปในการอธิบายเรื่องข้างขึ้นข้างแรมกับการรักษาแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องเวลานะคะ เวลาการทำงานของร่างกายเรามันมีอวัยวะนั้นนี้นู้นทำงานในเวลาเวลาแตกต่างกันไปนะคะนะอวัยวะนั้นนี้นู้นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทำงานแตกต่างกันไปนะคะ มันจะมีเวลาของธาตุลมนะคะ อยู่ในช่วงบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ หรืออยู่ในช่วงตีสองถึงตีสี่นะคะ บ่อยครั้งนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ จะต้องมีอาการนะคะนะเสียชีวิตช่วงประมาณตีสองถึงตีสี่นะคะ เพราะว่าอะไรคะ ลมกำเริบนะคะ ลมกำเริบ เพราะฉะนั้นยาหอมช่วยได้นะคะ ติดบ้านเอาไว้นะคะนะเบื้องต้นปฐมพยาบาลนะคะ ใช้ ยี่ห้อไหนตำรับไหนก็ได้นะคะ เบื้องต้นนะคะ แต่ว่าในคลินิกเราเราก็มีตำรับยาหอมของคลินิกเรานะคะ หรือว่าเราตรวจแบบเป็นยาเฉพาะรายไปก็จะบำรุงทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะมาให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ